ก็เลยออกมาก็เลยว่าเห็นรถตู้
เฮ้ยไปผู้ใดน่ะผู้ใดน่ะผู้ใดน่ะผู้ใดผู้ใดน่ะผู้ใดไป
เอาเข้ามาแปลกว่าเป็นหยังก็ได้เอาเปลี่ยนไปตั้ง
มา มา
กัดกันอีกแล้ว
อย่าจะไปไกลกัน
เออจะไกลกันรู้ละ
มันเดี๋ยวขึ้นกัน ไปถอดรองเท้าออก
ให้น้องตัวลูกให้น้องให้น้องมาน้อง
ไปถอดรองเท้าออก
ขั้นแขวกูกัดจักบาทได้ปะ
กัดแต่กัดเดี๋ยวมัน
กัดแต่กันแม่
อุ้ย
มือมือแล้วขั้นเขียวหมู
ลุกพุทธาเข้าด้วย
ระวังกัดขาอ้างจังหวะนั้นน่ะล่ะ
กันแล้วกัดทุกมือ
แท็กทีมแท็กทีมแท็กทีม
มาแท็กกับย่าหน่อยเร็วมาแท็กกับย่า
มา
มากอดย่ากอดย่านะเร็ว
อ่ะ tag team tag team tag team
มากัดนี่เข้าใจดิกัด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 อีก
กัดนั่นละทั้งนี้
กัดนี่อุ้ยแลบลิ้นมากัดกัดกัด
อุ้ยมีการเอามือคลุกใส่พร้อม